สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมกล้องในโปรแกรม Unreal Engine นะครับ โปรแกรมชื่อว่า vCamera ครับผม vCamera นะครับผมสามารถใช้ได้แค่ในเฉพาะของ iOS เท่านั้นนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือเราจะเข้าไปใน App Store นะครับผม แล้วก็พิมพ์ไปว่า Live link vCam ครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ปลั๊กอินกันนะครับ วิธีการใส่ปลั๊กอินนะครับ ก็คือเราจะต้องไปที่ Edit นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะ search ครับผม ปลั๊กอินที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีขึ้นตามนี้เลยครับ พอกดเข้าปลั๊กอินนะครับผม เราก็จะมา search ชื่อโปรแกรมนะครับ มา search คำว่า Virtual Camera นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการติ๊กถูกนะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงนะครับ พอหลังจากที่เรากดใช้ปลั๊กอินแล้วนะครับ เราก็จะต้องมา restart โปรแกรมหนึ่งรอบนะครับผม ก็มากด restart นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิด Unreal Engine อีกครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Edit เสร็จแล้วก็ไปเข้าที่ Project Setting นะฮะ แล้วไปดูทางซ้ายนะครับ ในหัวข้อของ Plugin ที่จะเขียนว่า ยู ดี พี Messaging นะครับ วิธีใส่ก็คือ Windows R ครับผม แล้วก็พิมพ์ไปที่ว่า ซี เอ็ม ดี ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพิมพ์ว่า ipconfig เราจะก๊อป ไอ พี address จาก ไอ พี วี สี่ นะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราก๊อป ไอ พี address มานะครับ เราก็จะมาใส่ใน unicast endpoint นะครับ ไปไว้ใน unicast endpoint ครับผม ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ editor ครับผม แล้วเราก็จะไป engine แล้วเราก็ไปที่ rendering ครับ แล้วเราก็จะไป ไปที่ดูที่ default setting นะครับ ไป default setting แล้วเราก็จะไปปรับ advanced นะครับ เพื่อที่จะปรับ frame buffer นะครับ เราก็ไปที่ advanced นะครับ แล้วเราก็จะปรับ frame buffer pixel นะครับ format ไปเป็นอยู่ที่ แปด บิตครับผม แล้วเราก็จะ restart อีกรอบครับ เสร็จแล้วก็จะกดไปที่ quick quickly add to the project นะครับ ไปที่ Visual Production นะครับ เราจะใช้ VCam Actor ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Live link VCam นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ไอ พี address ที่เราก๊อปมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ connect ทีนี้ตามที่เห็นนะครับ กล้องในโปรแกรมก็จะขยับตามมือถือของเราเลยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ setting โปรแกรมในการใช้ VCam Live Link ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ